สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดระนอง วันนี้นักวิชาการแรงงานเฉพาะกิจจะมาให้ความรู้ที่มีประโยชน์ต่อลูกจ้าง ในเรื่องของ 6 สาเหตุถูกเลิกจ้าง หมดสิทธิ์รับค่าชดเชยและเงินทดแทนกรณีว่างงาน 1. ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง 2. จงใจทำให้นายจ้างหรือบริษัทได้รับความเสียหาย 3. ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง 4. ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมาย และเป็นธรรม นายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีร้ายแรง นายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน หนังสือเตือนให้มีผลบังคับได้ไม่เกิน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำความผิด 5. ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา 3 วันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร 6. ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ถ้าเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ต้องเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ลูกจ้างหรือผู้ที่มารับชม หากมีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อตามช่องทางที่ให้ไว้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ